ก็สวัสดีครับพี่น้องและเพื่อนๆที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ทิดชื่นพามาหาเลาะอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเลาะไกลแน่มาเลาะอยู่อ่าจังหวัดมหาสารคามอำเภอนาดูนเนาะครับพี่น้องมาครับบัดนี้เอ้ยมาพอมองแปลกๆเนาะพี่น้องเป็นบ้านโบราณเดี๋ยวทิดชื่นสิพามาเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้องไปเข้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องขออนุญาตถ่ายเด้อแม่สาวหลอกเอ้ยอันนี้เพิ่นก็มาขอโชคขอลาภเนาะครับพี่น้องนะครับผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ซื้ออันนี้มาให้นะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแม่แม่หยังก็แม่สาวหลอกเนาะแม่สาวหลอกให้ลูกหลานสุขโชคลาภๆเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำแม่ใหญ่
ขอโชคขอลาภของานขอหยังก็ได้ที่มันเป็น
อืมขอส่วนซุแนว
ขอสุอย่างอยู่ดีมีแรง
<laughs> อืม
ให้งานหลายๆ
นี่แหละครับ
ให้โชคให้ดวงลูกหลานแหน่เด้อ
ครับวันนี้ก็เข้าบริเวณบริเวณในบ้านนะพี่น้องเป็นบ้านเก่าบ้านโบราณหลายหลายหลายหลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเยี่ยมชมหลายๆหลังนำกันนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับขึ้นได้ป่ะนี่ <laughs> อันนี้บ้านโบราณเพิ่นอีกนะครับเนาะแล้วที่พาขึ้นได้เบิ่งเทิงๆเนาะครับเนาะมาเบิ่งนำกันหลายๆคนนี่ครับบ้านเพิ่นเป็นบ้านโบราณอันนี้เป็นตะเกียบนี่ที่เป็นแบบเป็นโตบ้านเป็นห้องนอนอยู่ทางนี้ทางนี้ที่เป็นเฮือนไฟนี่ครับที่เพิ่นปิดประตูไว้เป็นเฮือนไฟแล้วมองนี่ก็ที่เป็นแต่ก่อนสิมีโอ่งน้ำตั้งอยู่นี่นะครับพี่น้องทางหลังนั่นก็สิเป็นเหล้าเป็นเหล้านะครับเข้ามาเบิ่งทางในบ้านนะครับก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านี่ครับเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านี่ครับอันนี้ที่เก็บพวกเป็นกองเข่าเป็นของเป็นเครื่องใส่เครื่องครัวนะครับขออนุญาตถ่ายทำเด้อครับอันนี้เป็นสุดนะครับพี่น้องนี่ครับก็ที่ลงไปก็เลี้ยวเป็นบริเวณเป็นบ้านหลายๆหลังนำกันนี่ครับหลายหลายๆหลังนำกันครับบ้านโบราณเพิ่นเอ็ดบ้านโบราณครับอันนี้ก็สิมาเบิ่งข้างล่างนะครับพี่น้องเมืองสั่นข้างล่างก็สิมีเกียนมีเกียนมีอ่าไอ้ยังกะแนวตำหูกตำหูกเครื่องทอผ้านะครับพี่น้องอันนี้ก็วันนี้เฮาสิเถิบมาเบิ่งอันนี้เอิ้นเฮียนดนตรีเพิ่นว่าอันนี้เป็นเรือนดนตรีนะครับพี่น้องไปพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเรือนดนตรีเพิ่นสิมีอีหยังแน่นะครับพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนำกันครับเรือนดนตรีเป็นเรือนโบราณนี่ครับเรือนดนตรีนะครับคอยขึ้นมาเบิ่งกันโอ้ยอ่าเห็นว่าปั๊บก็สิมาพ้อ อ่าหมองไว้องค์น้ำองค์น้ำกินเนาะครับบ้าน ก็ขึ้นมานี่ อันนี้อันนี้กองเพลครับเรือนดนตรี เครื่องดนตรีอ่ะ เดี๋ยวเบื้องหลังไม่ต่อไปครับพี่น้องข้างล่างก็สิมีเกียนคือเก่าแหละครับพี่น้อง แต่ละหลังต้องมีเกียนคือกัน ประมาณนี้ นะครับ แต่ละหลัง สวยงามมากๆเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เป็นหลังใหญ่นะพี่น้อง เป็นหลักหลังใหญ่ เถิดมาทางนี้อันนี้บ้านต่อเหล่าสมัยก่อนเพิ่นเอิ้นตูบต่อเหล่า อยู่ลักษณะนี้มันก็เป็น หม่องหมออุอุแอ่งน้ำกินนะพี่น้อง นี่เหล้าเขาเหล้าเขาสมัยก่อนมันก็ต่อเหล้าอยู่แบบนี้แหละเขาเอิ้นตูบต่อเหล้าพี่น้อง หลังนี้ก็เอิ้นว่า เรือนชาวนาว่าซั่นไว้ได้ขึ้นไปชมชุ่มทั้งทั้งบนบ้านกันนะครับพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งทั้งบ้านทั้งเรือนนำกันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย อุ้ยเสียวเสียว <laughs> เสียวบันได <laughs> ขึ้นมากันลักษณะเดิมนะพี่น้องเอ้ยต้องมาพออ่า นี่หมออุแอ่งน้ำ เทิบเข้ามาในบ้านปั๊บก็สิมาพอเรือนครัว นี่พี่น้องเรือนครัว มีครบอย่างทุกอย่างเนี่ยครับ อันนี้คือเรือนครัว นี่เข้ามามาในบริเวณบ้านก็จะเป็นห้องนุ่งห้องนอนเพิ่น นะครับ ของวัตถุโบราณ บ้านเรือนโบราณ ที่ สมัยรุ่นก่อนๆบ่ว่าแต่รุ่นก่อนๆล่ะสมัย ที่ชื่นเนี่ยก็ยังบ่ทันได้เคยพ้อแบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มาพ้อบ้านปูนเอารถ <laughs> ครับ อันนี้ก็สิลงไปข้างล่างคนมาท่องเที่ยวก็หลายนะครับพี่น้องเนาะ ไปลงไปเบิ่งข้างล่างนำกันพี่น้อง ไปไปสั่งอาหารมากินเบิ่งสิแม่นหยังอาหารนำกันพี่น้อง ลงไปกินอาหารว่างข้างล่าง ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ้านเรือนทรงไทย อันนี้ตั้งอยู่ อำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ มีโอกาสได้ได้แวะมาเที่ยวนำเที่ยวงานเพิ่นเนาะนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มาเบิ่งสั่นข้างล่างนำกันนะครับพี่น้อง สั่นข้างล่าง เออนี่เพิ่นก็สิ มี คอกควาย อยู่ข้างล่างก็มีควายพร้อม ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น ฟอนเข่า นะครับพี่น้องฟอนเข่า อันนี้ก็สำเนาเพิ่นสำเนาบ้านหลังนี้ ออกมาก็สิมามีหนองน้ำ มีหนองน้ำมีพ่อใหญ่ถาวานเหวานป่านี่ฮะนะพี่น้อง บริเวณ อันนี้ตูบเหย้าหรือว่าบ้านต้อเหล่านะครับ อันนี้เป็นบ้านต้อเหล่าส่วนนี้เดินบริเวณนี้ก็คือหม่องเพิ่น ขายของเนาะครับพี่น้องก็มี ขายบักเขาโป่งขายกล้วยขาย หลายอย่างนะครับพี่น้อง มันเป็นอาหารอาหารสมัยโบราณอาหารสมัยก่อน ย้อนยุคจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนทางนี้ก็คือ ตะกร้า <laughs> อันนี้ตะกร้าพี่น้อง เออทางนี้เป็นตะกร้า น้ำกำลังพอดีพอดีเลยพี่น้อง อันนี้เขาว่าอันนี้อย่างเรือนเรือนชาวนา นี่เรือนชาวนาพี่น้อง มีขาดมีไถมีงัวมีควาย มีแต่ลางบ้านนะพี่น้อง ควายแม่กะลูกว่าแต่ใส่ไถว่าแต่ใส่ไถใส่ขาดนะพี่น้อง มีแต่ลางบ้านหลังนี้ มาพ้อของสิ่งแปลกๆนะครับพี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องให้เพื่อนๆได้เห็นนำ ว่าบ้านทรงโบราณเป็นจังไดนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแหละครับพี่น้องเพราะที่ชื่นได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ก็โอเคเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ